ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
ทีมนักรบขาโหดไทยล็อกเป้าแล้ว สืบรู้พิกัดทีมจ่าสมครก RPG แอบซุกตัวตั้งฐานในพื้นที่อ้างสิทธิ์ งานนี้ไม่รอดแน่สำหรับทีมลาดตระเวนของจ่าสมครกหลังถือ RPG ห้าวใส่ทหารไทย จนถูกหมายหัว ขณะนี้รู้แล้วพิกัดตั้งฐานอยู่ไหน สืบเนื่องมาจากกรณีเมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม หกแปด ค่ะ ที่ Facebook Army Military Force โพสต์คลิปทหารพลานของไทยปะทะคารมกับทหารกัมพูชาพร้อมอาวุธปืนครบมือ ซึ่งแต่ละฝ่ายก็อ้างค่ะว่าโดนลุกล้ำข้ามแดน แล้วสื่อของกัมพูชาค่ะก็รายงานว่ามีทหารแนวหน้าคนหนึ่งของกัมพูชาเกือบจะกล้าเปิดฉากยิงใส่ทหารไทย แต่ถูกเพื่อนทหารหยุดเอาไว้เพื่อสงบสติอารมณ์แล้วก็หลีกเลี่ยงการปะทะและต่อมาค่ะก็ได้รู้ว่าทหารเขมรที่ห้าวนั้นนะคะถือ RPG เล็งไปที่ทหารไทย ซึ่งชื่อว่าจ่าสิบโทสมครกค่ะอายุ เจ็ดสิบสอง ปี ได้กลายเป็นฮีโร่ของคนเขมรไปทั่วประเทศแล้วนะคะ หลังสื่อและนักการเมืองกัมพูชาเนี่ยเอาไปปั่นกระแสยกย่อง แต่ว่าความดังของจ่าสมครกนั้น แล้วก็ท่าทีที่ห้าวสุดๆเนี่ยก็เรียกได้ว่าสร้างความไม่พอใจให้กับกลุ่มทหารสายโหดทั้งอดีตแล้วก็ปัจจุบันเป็นอย่างมากค่ะ โดยเฉพาะกรกฎเกตแก้วค่ะ อดีตนักรบเดนตายหลายสมรภูมิ กองร้อยทหารพรานจู่โจม เก้าหนึ่งหนึ่ง ชค ห้าหนึ่งสาม ค่ายปักธงชัย ที่ออกมาส่งสัญญาณ ไม่พอใจพฤติกรรมของจ่าสมครกค่ะ บอกว่าเสียดายไม่ใช่ยุคทพจู่โจม ห้าหนึ่งสาม ห้าวแบบนี้เห็นแล้วนักรบดำกู่ผู้ชนะ ห้าหนึ่งสาม ค่ายปักธงชัย พากันบ่นว่าเสียดายจริงๆน่าจะเป็นยุคของพวกเรารับรองไม่ได้ห้าวแบบนี้แน่ เพราะนักรบชุดดำจู่โจม ห้าหนึ่งสาม ยิงก่อนคุยทีหลัง เช็คดูประวัติวีรกรรมของนักรบดำกู่ผู้ชนะ ห้าหนึ่งสาม ได้เลย เอฟ ซี คิดว่ายังไงควรให้พวกมันเนี่ยก้าวร้าวห้าวต่อไปไหม หรือว่าส่งกลับบ้านเก่าให้ไปเกิดใหม่ดีซึ่งว่ากันตามตรงแล้วนะคะ กรกฎเกตแก้วก็ยังคลุกคลีอยู่กับทหารในพื้นที่ค่ะ แล้วก็มีอิทธิพลต่อทหารพรานรุ่นน้องเป็นอย่างมาก การโพสต์แบบนี้เนี่ยเหมือนกับเป็นการส่งสัญญาณว่าระวังตัวเอาไว้นะจ่าสมครกเนี่ย อันนี้ไม่เกินจริงนะคะ ล่าสุดเมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม หกแปด ที่ผ่านมา ทางด้านของเพจชุมชนคนสุรินทร์ค่ะ ซึ่งก็เป็นเพจแจ้งข่าวสารของจังหวัดที่มีผู้ติดตามกว่า หนึ่ง ล้านคนก็เปิดเผยข้อมูลล่าสุดของพิกัดฐานจ่าสมครกอุกเกียนะคะ โดยมีรายละเอียดบอกว่า คอนเทนต์ของชุดลาดตระเวนที่ทุกคนเรียกกันว่าจ่าสมครก แต่จริงๆแล้วเนี่ยแกชื่อจ่าสิบเอกอุกเกียอายุ หกสิบหก ปี ตำแหน่งของแกคือรองผู้บังคับการกองร้อยน้อยที่หนึ่ง กองร้อยที่สาม กองพันน้อยที่สามเจ็ดหนึ่ง กองพลน้อยแทรกแซงที่เจ็ด กองพลแทรกแซงที่สาม ปฏิบัติการลาดตระเวนแนวใกล้ภูผี ตำบลเสาธงชัย อำเภอกันทรลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่อ้างสิทธิตามแนวชายแดนใกล้บริเวณปราสาทโดนตวนและเขาพระวิหาร นอกจากนี้ทางด้านของเพจชุมชนคนสุรินทร์ก็ได้ลงคลิปความเคลื่อนไหวของทีมจ่าสมครกเอาไว้เป็นจำนวนมากค่ะ ซึ่งชัดเจนค่ะว่ามีการสร้างที่พักทหาร มีการขุดซ่อมถนน หากว่าอยู่ในพื้นที่อ้างสิทธิ์จริง งานนี้ทหารพรานของโหดไทยคงไม่มีการปล่อยเอาไว้เฉยๆ ขณะนี้อาจจะเดินทางเข้าตรวจสอบในทางลับแล้วก็เป็นไปได้ค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ